ข่าวลือเป็นจริง พิธีกรดังเผยโต้งปรางจบรัก สิบ ปี พร้อมสาเหตุการเลิกรา ถือเป็นคู่รักสุดหวานที่หลายคนยังคงจับตามองในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์สำหรับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังโต้งทูพี กับนักแสดงสาวสวยปรางกัญญ์ณรัณ หลังมีข่าวลือสนั่นว่าทั้งคู่อาจจะแยกทางกันแล้ว แม้ว่าจะคุกเข่าขอแต่งงานกันไปช่วงปีที่แล้ว และถึงแม้จะมีกระแสข่าวลือถึงการจบความสัมพันธ์ สิบ ปีลง แต่ปรางและโต้งยังไม่ได้ออกมาพูดใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจน ล่าสุดทางช่องวันบันเทิงโดยพิธีกรคนดัง บอยทิติพร ได้ออกมาเผยความจริงของความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า ทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เป็นการจบความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เนื่องจากทั้งคู่ได้ศึกษาดูใจกันมาแล้วว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้จริงๆ และต่างฝ่ายก็ต่างเข้าใจกันดีแล้วพร้อมทั้งเน้นย้ำว่าสาเหตุการจบความสัมพันธ์ไม่มีกรณีของมือที่สามอย่างแน่นอน และสำหรับการเผยแพร่ข่าวนี้ ทั้งบอยและสำนักข่าวช่องวันบันเทิง ได้ตรวจสอบและขออนุญาตทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังบอกถึงสาเหตุที่ทั้งคู่ยังไม่ออกมาพูด หรือชี้แจงสาเหตุใดๆว่า อาจเป็นเพราะอยู่ในระยะที่ทำใจกันอยู่ แต่ยังไงก็ตาม อยากให้ทุกๆคนและแฟนๆส่งกำลังใจไปให้ทั้งสองฝ่ายซึ่งหลังจากมีการนำเสนอข่าวนี้ออกไป ก็มีแฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ว่าเสียดายถึงความรักของทั้งคู่ที่ต้องจบลง ทางดาราเดลี่ก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เช่นกันนะคะ